ทำไมเบต้าออยล์ตัวนี้ถึงสามารถลดไขมันในเส้นเลือดได้ วันนี้เดี๋ยวเรายกตัวอย่างการทดลองง่ายๆนะครับ อันนี้คือเบคอนของเรา อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของไขมันนะฮะ อ่า น้ำมันหมูลงไปนะครับ ทีนี้นะครับเราจะทดสอบนะครับ โดยการที่เราจะเอาเบต้าออยล์นะครับ ลองแกะดูนะครับ อ่ะ อืม ตัว A เนี่ยนะครับก็คืออันที่ผมใส่เบต้าออยล์ลงไป ส่วนตัว B ก็คือผมไม่ได้ใส่เบต้าออยล์หลังจากนั้นเราเอาไปใส่ในตู้เย็นประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากที่แช่ในตู้เย็นครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ไขมันหมูเนี่ยจะค่อนข้างเกาะนะฮะอยู่ข้างๆ เห็นไหมครับ เปรียบเสมือนเส้นเลือดของเราที่มีไขมันเลวเนี่ยเข้าไปเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือด จนทำให้เกิดการอุดตันในเส้นเลือด แต่ถ้าดูฝั่งนี้ครับฝั่ง A คือตัวที่ใส่เบต้าออยล์ลงไปเนี่ยไขมันหมูเนี่ยจะไม่เกาะตัว เพราะว่าตัวเปปไทด์ของ hydrolysate จากข้าว และก็น้ำมันในส่วนผสมต่างๆในเบต้าออยล์เนี่ยเข้าไปช่วยทำให้ตัวไขมันเลวนะครับไม่เกาะตัวไม่สะสมอยู่ตามผนังหลอดเลือด ให้เบต้าออยล์ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยดูแลไขมันในเลือดของคุณนะครับ